ลาบลาบ
ลาบนอนเพทุกคนป้อสาวแพมพากินมื้อสุดท้ายมื้อนี้ยังโชดอยู่นี่ก็
คนนั่นแหละ งาม
แซ่บขนาดพี่น้องคนก็งามเนาะสาวเพชรเนาะ
มึงบัดการซอยหอมก็ฮู้แล้วพี่น้องเอ้ย
เออ ไก่ชาวแพมชาวเพชรทุกคน คู่หนึ่งเนาะ โอ้ยงามแต่เลย ทุกคนเอ้ย เป็นตาแพงบ่ทุกคนตัวไหนเป็นตาแพงก็ดีเนาะ เป็นตาแพงก็กันพี่น้องทุกคน แนวคู่ใจชาวแพมชาวเพชรเนาะ ตัวลายจะเป็นตัวแม่เนาะตัว ลายขาวดำจะเป็นตัวทึกนะ สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ที่ชีวิตคนไทยบ้าน มาติดตามวิถีชีวิตของชาวเวนเนาะ เอ้ยสาวแพมนี่ทุกคน กำลังปัดเฮินปัดชานแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะดุแม่เลี้ยงเดียว สาวโสดคือกันอันนี้ก็ได้ เอ็ดยังแม่นะป้าเด้อ
แกงเทศทอดเทศ
ได้เขียดแห้งป้าเขะกบแห้งแต่โดนเบลอนี่นะ อ๋อกบแห้งทุกคน กบแห้ง เมื่อเช้าได้กบแห้งกิน ฝนตก โอ้บรรยากาศฝนตกพี่น้อง มาอยู่มากินป้าดปีงเขตทุกคน แซ่บทุกตัวปีงเขตทุกคนเลย
แซ่บแห้งมาห้อยอยู่
ต้มยังไงต้มเขต
เช้าเฮ็ด
บรรยากาศฝนตกแห้งๆนะทุกคนนะ นี่ โอ้ ต้นโกยเสียต้นติดกับ เพื่อนชาวเวนเนาะ เพื่อนชาวเวนยังเป็นผาไม่เฮอยู่ทุกคน เป็นผาไม่เฮคลองแม่เพิ่นลุกไปการขนาด ผมบ่ยั่งแถวนี้ ได้มาโทกล้าพร้อมน่ะเนาะ ดุบ่หมด เราจะเมนแต่ละมือแต่ละวันเนาะ เมนเครื่องเมนของทุกคนเลย บรรยากาศฝนตกลิ้นเนาะ หมอกแสนชน เนาะ
รับตา
เต้
ไอ้ว่องไข่
ลูกเพิ่นมาได้ใช้นี่
ลืมแล้ว
ฮะ ว่าจะแปดลูกเพิ่นนี่ลูกเพิ่น
ลูกเขา
ลูกเขาหลานบ่นี่
ดอนมัน
คือว่าลูกชาวเพชรใช่เนาะ ลืมก็ได้
มันบกอยู่บ่ บกอยู่บ่
อย่ามันคว่ำมาแล้วเอา ลืม
ไอ้ตัวนี้
อัดเด้ เนาะ เอ็งเอ เอ็งเอ็ม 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 เอ็มเอ็ง เอ็งเอ็ม หัวดีแต่ไรพี่น้องไงเนาะ น้องสบายค่ำเพิ่น เอ้ย เป็นตาแพงเลยพี่น้องเนาะ เนาะ นี่คุณแม่เพิ่นปิ้งชุกเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ชาวเพชรชุหลายแต่เก้างานประจำชาวเพชรได้นี่พี่น้อง แต่มื้อนี้เล่า ข้าหลานนะคุณนะช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วไว้เนาะ
มาเบิ่งดูเขาไม่พอป่งแล้วบ่
ยันเหนียวมันอันนั้นเนาะ จะเอ จะ
ทอดเค้กพอป่ง
จะ จะ
พอแล้ว
อ๋อเต้ยขึ้นมาได้แนวแซ่บแท้สาวแพมมื้อนี้
ซื้อมาจาก
ซื้อมาจากตลาดทุกคน ซอยจุอ๋อซีน ลาบเฮ็ดลาบบ่หรือซอยจุนี่
ลาบลาบ
ลาบนอนเพทุกคนอ๋อสาว แพมพากินมื้อสุดท้ายมื้อนี้ ดำหน้ามื้อสุดท้ายชุดยอดเลย เฮ็ดชุดยอดทุกคน อ๋อเธอเฮ็ดตอนใหญ่ๆเลยเพิ่นเฮ็ดลาบนอนเพทุกคนเลย อีพอกับเมยแต่ไทยให้ไทยหน้าเนาะ นอนเฮ็ดเอเลอยู่พี่น้องเลยนอนพักผ่อนเนาะ แซ่บทุกคนเอ้ย แซ่บบ่สาวแพม
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บแน่นอนแหละพี่น้องเอ้ย สาวเพชร สาวแพมเนาะ สาวเพชรนี่ยังดำนาอยู่นะ กำลังจะขึ้นมาทุกคน สาวแพม สาวบ้านป่า สาวโสดเนาะ ประจำหมู่บ้าน ทั้งงามทั้งเก่งพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เป็นเนาะ เมื่อยแต่ดำไฮ่ดำนา ป้า ทางนี้ก็ตำหุ่งนี่ทุกคน นี่สาวเวนเนาะ นี่ก็ เอ้ย สาวแพมเลยนี่พี่น้อง ยังโสดอยู่นี่ก็ จักมาหุ่งพี่น้อง กำลังสิตำเนาะ โอ้ กินกันหลายคนแซ่บๆ แซ่บนำสาวแพมนี่แหละ เราเฮ็ดกินแซ่บเลยทุกคนแต่ละมื้อเนาะ มาฮอดจอดเถิงเมื่อยแต่ดำไฮ่ดำนาเลย จวดพี่น้อง ซอยจุเนาะ
คนเลย งาม
แซ่บขนาดพี่น้อง คนก็งามเนาะ สาวเพชรเนาะ
เบิ่งบัตรการสะฮองก็ฮู้แล้วพี่น้องเอ้ย บัตรการสะฮอง โอ้ย งามขนาด
คึก ใส่แล้วทุกคน กำลังเนาะ
กระเป๋า
ตัวนี้บ่
ผ้าขาว
อยู่ข้างๆ
บ่ได้เลาะได้เด้อมาแต่นี่
เจ้าเป็นตำข่าทุกคน โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเนาะ
งามมางามตำข่ากะ
ผู้สาวงาม เฮ็ดให้เลิกก็งาม ลูกสาวลายแม่เนาะ ค่าดองบ่แพงพี่น้อง ราคาเป็นกันเองเนาะ เท่าไรแม่ในค่าดองสาวเพชรนี่
3,000 ล้าน
7 ล้านบาท
7 ล้านบาท ปาดเด้อ
คำ 20 บาท ควาย 20 โต
คนสุดท้ายมาโคก
โอ้ย มันมุ่นๆ ดีกว่า เห็นว่ากะ
โอ้ กินบ่ได้แล้วเนาะ
<laughs>
มันมีอะไรดินยาหลาย
แซ่บบ่ชาแพม
แซ่บแซ่บป้า
จานชงใบไปสิ
แซ่บแน่นอนพี่น้องตำหุ่งชาแพมนี่เนาะ ลึก แซ่บหูแซ่บตาพร้อม
จะได้อันเอานั้นมาก่อนอย่างชิมเอาเมื่อได้ประเด็นนะ ชิมมาก่อนจะปะเพรา
แซ่บ
แซ่บ
เรางอกเรามือละเรามือละดี
ก่อนมือแล้ว
สะเพชรได้มาเด้อ เป็นคิว
ลงมือเลย
น้ำเขา
เอาไม่แข็งมาลูก จะได้กินทุกอย่างไม่ได้เออ
พี่เชอร์
ยิบนี่นะทำไปแล้วจุ้งมาที่เราบ่ นี่เราจะโวยจุ้งมาแบกแบกไว้ให้เราได้ ไปทางนั้น ไปทางนั้น ไปทางนั้นเนาะ
กำลัง
เห็นบ่
เรื่องมาข้างบ้าน
พ่อพ่อ
พอแล้วมึง
บ่ได้อุ่นเขาเย็นเพราะว่านี้มันหลายพ่อไปอุ่น
เรื่องมาข้าง
พี่เจ้าแบงดูค่ะดูเนี่ย
แบ่งเอาในกี่
แบงครึ่ง
ต้องมีจัง
แบงครึ่ง มาให้ตรงนี้ เชฟเราเพิ่มตำหุ้งนะ
เอามาจากบ้านถึงเขาแล้วแหละตัดไม่เหลือ
ไม่ได้เอาแล้วมัน
ยิ้มยังไม่ดุย
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มลูกยิ้มยิ้มดีได้เลยครับกล้องล่ะ
กินข้าวแล้วนี่ก็เขาก็เอาพ่อไปปิ้งแล้ว
ตายไปเลยเนาะ
มันห้องกิ๊กๆอยู่ก็ลุงรถเอาไปปิ้งแล้วมึงอ่ะ
อยากกินยังกินแตงมั้ย
เอามาแจงไงครับ
ตีบ่ตายตีบ่ปัด โอ้ยตายข้างหน้า
แต่นั่นแต่งนากับอาจารย์ตัวนั้นนะ นี่ส่งอาจารย์ไปกู
เอาอันนั้นไม่รู้